สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็มีหูฟัง True Wireless ที่มี Noise Cancelling ในราคาหลักร้อยมาให้ดูกัน กับหูฟังจากทาง One More รุ่น คิว ยี่สิบ ครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูฟีเจอร์คร่าวๆของหูฟังตัวนี้ก่อนนะครับ โดยตัวหูฟังเนี่ยมาพร้อมบลูทูธ ห้าจุดสาม มีฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวน และก็ game mode ครับ รองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ แบตสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมง ซึ่งภายในกล่องของเขาเนี่ยถ้าเปิดออกมานะครับก็จะมีแค่ตัวเคสหูฟัง และก็ตัวจุกสำรองมาให้เท่านั้นครับไม่มีการแถมสายชาร์จมาให้แต่อย่างใด ในส่วนของการดีไซน์และ material เนี่ยก็ต้องบอกว่าตามราคาครับ body ของตัวหูฟังเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ เบาๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ดูก๊องแก๊งนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นข้อดีได้เพราะว่าเบาดีครับ พกง่าย ตัวเคสเนี่ยเป็นลักษณะวงรี ผิวด้านๆหน่อยนะครับ สามารถใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกงได้ง่ายนะครับ ไม่ตุงออกมา ตัวแม่เหล็กเนี่ยดูดใช้ได้ครับ มีความแรงพอสมควร เวลาปล่อยหูฟังลงไปเนี่ยตัวเคสเนี่ยก็สามารถดูดหูฟังเข้าไปค่อนข้างง่ายครับ ส่วนตัวฝาเปิดปิดเนี่ยก็เปิดปิดง่ายซะหน่อยนะครับ ถ้าเผลอทำตกขึ้นมาเนี่ยผมว่าตัวฝาเนี่ยเปิดแล้วหูฟังหลุดออกมาแน่นอน
You're so icy.
ในส่วนของหูฟังเนี่ยเป็นแบบ in-ear นะครับ ยัดเข้าไปในหูนั่นเอง มีก้านออกมายาวเล็กน้อยนะครับ สำหรับผมเนี่ยสวมใส่ก็โอเคนะ ไม่ได้แน่นเกินไปแล้วก็ไม่ได้หลวมเกินไปครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแน่นกระชับเกินไปหน่อย หรือต้องการเปลี่ยนไซส์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในกล่องเนี่ยเขามีจุกมาให้อีกสองไซส์นั่นเอง และตัวหูฟังเนี่ยตรงบริเวณก้านด้านข้างนะครับก็มีช่องไมค์นะครับสำหรับระบบตัดเสียงรบกวน แล้วก็ไฟแสดงสถานะครับ และบริเวณก้านตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เรารองรับในการแตะเพื่อสั่งงานได้อีกด้วยครับ ซึ่งใช้งานในการควบคุมเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นมีเดียหรือว่าการหยุดมีเดียนะครับ รวมถึงการไปข้างหน้าหรือการย้อนกลับนั่นเอง สามารถควบคุมได้ตามนี้เลยซึ่งวิธีการควบคุมเนี่ยเราก็สามารถแยกเป็นหูฟังข้างซ้ายแล้วก็หูฟังข้างขวานะครับ เริ่มจากหูฟังข้างซ้ายก่อนก็คือการกดค้างที่หูฟังข้างซ้ายสองวิเนี่ยเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับระหว่าง Music Mode แล้วก็ Game Mode นั่นเอง
Game mode. Bass mode.
ส่วนหูฟังด้านขวานะครับ การแตะค้างสองวิเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนโหมดระหว่างโหมด Normal โหมด ANC แล้วก็โหมด Pass Through นะครับ
Normal mode. A N C on. Pass through.
ทำการแตะสองครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ play หรือว่า pause media ที่เล่นอยู่นั่นเองแตะสามครั้งที่หูฟังข้างซ้ายนะครับ เป็นการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้า และแตะสามครั้งที่หูฟังข้างขวานะครับ เป็นการไปเพลงข้างหน้านั่นเอง ส่วนในเรื่องของคุณภาพเสียงของตัวหูฟังเนี่ย หูฟังตัวนี้เนี่ยให้ driver มาขนาด สิบ มิลลิเมตร ตัวเสียงที่ได้เนี่ยก็จะให้เสียงที่เป็นย่านสูงกับย่านกลางเนี่ยทำได้ดีนะครับ เวลาฟังเพลงเนี่ยเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยมาชัดเจนครับ ส่วนเรื่องเบสเนี่ยเวลาใช้งานจริงนะครับ ด้วยความที่มันเป็น in-ear เนี่ยก็จะได้ความลึกของเบสประมาณนึงเลยครับ ความเงียบก็จะช่วยทำให้เบสเนี่ยขับออกมาได้เยอะพอสมควร พอฟังได้อรรถรสครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นลูกหรือว่ากระหึ่มมากกระแทกหูขนาดนั้นนะครับ ยิ่งถ้าไปใช้งานข้างนอกเนี่ยเวลามีเสียงรบกวนเยอะๆถึงจะเป็น in-ear เนี่ยเสียงก็อาจจะเข้ามารบกวนได้บ้างเล็กน้อยครับ แล้วก็เนื้อเสียงเนี่ยอาจจะหายไปเล็กน้อยในส่วนของเสียงเบสนั่นเอง แต่ว่าเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงเนี่ยทำได้ดีครับ ในส่วนของโหมดเสียงแบบ ANC หรือว่า Active Noise Cancelling นะครับ โหมด ANC ของเขาเนี่ยมาจาก Quiet Max นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมีการให้ระบบ ANC มานะครับ ในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ โดยตัวหูฟังเนี่ยก็จะเป็นหูฟัง In-ear บวกกับมีโหมด ANC นะครับ เวลาฟังเสียงเนี่ยก็จะพอช่วยเรื่องของการตัดเสียงรบกวนได้ระดับหนึ่งเลยในที่ที่มีเสียงพอประมาณ เช่นพวกเสียงแอร์ เสียงรถยนต์ทั่วไป หรือว่าเสียงคนคุยนะครับ ที่ไม่ใกล้มาก ก็ถือว่าตัดได้ดีเลยครับ เสียงรถวิ่งเนี่ยหายไปได้เยอะพอสมควรเลย เวลาออกไปใช้งานข้างนอกเนี่ย เวลานั่งรถไฟฟ้า หรือเวลาผมเดินออกไปตามถนนเนี่ย ลดเสียงรบกวนไปได้ค่อนข้างเยอะครับ ฟังเพลงชัดขึ้นมาก แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมีเสียงรถที่ขับมาดังมากๆ หรือว่ามีเสียงเพลงที่เปิดจากระยะที่ไม่ไกลมาก รวมถึงมีการพูดคุยของคนในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ย เสียงก็ยังคงหลุดเข้ามาบ้างนะครับ เล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าลดเสียงไปได้เยอะพอสมควรครับ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลย เงียบแบบเป็นที่น่าพอใจ ในส่วนของโหมดเสียง Pass Through หรือว่าเอาง่ายๆคือเป็นโหมด Transparency นั่นเองครับ เป็นโหมดที่ใช้สำหรับในการให้ไมค์เนี่ยรับเสียงภายนอกเข้ามาขณะที่เราฟังเพลงนะ ช่วยเราเวลาเราใส่หูฟังฟังเพลงข้างนอกเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงบรรยากาศรอบข้างได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ช่วยลดอันตรายหรือว่าทำให้ได้ยินเสียงรอบข้าง โดยเป็นการใช้ไมค์ที่เขามีอยู่ถึงสี่ตัวเนี่ยรับเสียงเข้ามานั่นเอง และกับอีกโหมดหนึ่งนะครับกับ game mode ด้วยความที่หูฟังตัวนี้นะครับให้การเชื่อมต่อของหูฟังที่เป็นระบบบลูทูธ ห้าจุดสาม เนี่ยทำให้การเชื่อมต่อในเสถียรนะครับและก็ได้ระยะทางการเชื่อมต่อที่ไกลมากขึ้น ประหยัดแบตนะครับจัดการพลังงานได้ดี ตัวหูฟังเนี่ยเลยมีโหมดเกมมาให้นะครับช่วยลด latency ในการเล่นเกมลง แต่ว่าจากการที่ผมลองใช้งานจริงมาเนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นเกมจริงจังมากนะครับถามว่าเล่นเกมได้ไหมก็เล่นเกมทั่วไปได้ครับหรือว่าแนว shooting เนี่ยก็เล่นได้ หรือถ้าเรียกง่ายๆคือเรียกว่าพอได้ครับเล่นเอาสนุกได้แก้เบื่อพอได้แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายจริงจังเน้นฟังเสียงเท้าวัดกันวิต่อวิเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นครับยังมีอาการ delay เห็นอยู่หรือว่าไม่ได้ smooth ขนาดที่จะไปเล่นใช้จริงจังหรือว่าแข่งได้ครับใครที่เล่นสายจริงจังเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะครับกับตัวนี้ และหูฟังตัวนี้นะครับก็ยังมีการให้ไมค์ของหูฟังเนี่ยมาถึงสี่ตัวด้วยกันแล้วก็มีการใส่ เอ ไอ Enhance เข้ามานะครับเพื่อช่วยในการตัดเสียงรบกวนภายนอกเวลาเราใช้ไมโครโฟนสนทนาเนี่ยก็ช่วยเรื่องการตัดเสียงรบกวนทำให้เสียงชัดมากขึ้นนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีตัวอย่างที่ไป test มาในสถานการณ์ต่างๆนะครับมาให้ได้ฟังกันสามสถานการณ์ด้วยกันตั้งแต่สภาพแวดล้อมแบบปกติเลยนะครับในสตูดิโอเสียงไม่ได้ดังมากเนี่ย ไปจนถึงการคุยข้างนอกนะครับ มีเสียงลมเสียงธรรมชาติเบาๆ จนไปถึงแบบ extreme นะครับ ก็คือริมถนนเลยที่มีเสียงรถดังๆ มีเสียงภายนอกรบกวนเยอะๆนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าเสียงเป็นยังไง
และนี่ก็คือเสียงไมค์จาก One More คิว ยี่สิบ นะครับ อยู่ในสถานการณ์แบบแรกก็คือสถานการณ์ที่อยู่ภายในสตูดิโอของผมนะครับ ภายในบ้านนั่นเอง เสียงรบกวนไม่ค่อยเยอะนะครับ มีแค่เสียงแอร์แล้วก็เสียงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รอบๆข้างเล็กน้อยนะครับ ลองดูว่าเสียงเวลาพูดเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ เวลาเราคุยสนทนาต่างๆ ผ่านตัวไมค์ของหูฟังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และนี่คือการทดสอบเสียงหูฟัง One More คิว ยี่สิบ แบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นการอยู่สถานการณ์ข้างนอกก็จะมีเสียงลมเสียงนกบ้างนะครับ เป็นการเหมือนคุยโทรศัพท์ข้างนอกนั่นเอง เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงลมเบาๆเข้ามา ก็มีเสียงนกเสียงบรรยากาศรอบๆนะครับ ลองฟังดูว่าเนื้อเสียงแล้วก็คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ
ครับและนี่เป็นเสียงจากไมค์ของ หูฟัง One More คิว ยี่สิบ นะครับ รถไปมาแล้วก็มีเสียงเพลงจากภายนอกนะครับแล้วเสียงบรรยากาศภายนอกนะ
ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ หูฟังตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง รวมกับการชาร์จกับเคสชาร์จนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แค่ตัวหูฟังเดียวๆเนี่ยก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ห้าจุดห้า ชั่วโมง ซึ่งจากที่ผมใช้งานจริงๆมาเนี่ยใช้ฟังเพลงบ้างนะครับ เปิดระบบ ANC ผสมกับโหมดธรรมดาเนี่ยชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตอนนี้เนี่ยสามวันแล้วแบตยังเหลือในเคสอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใช้งานได้ยาวนานพอสมควร และตัวหูฟังนะครับ อย่างที่บอกไปว่ารองรับมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เลยนะครับ นั่นก็คือกันเหงื่อ กันฝน กันน้ำกระเซ็นได้ ใช้ใส่ออกกำลังกายได้ครับ เวลามีฝนปรอยๆ หรือว่ามีน้ำกระเด็นใส่เนี่ย สามารถใช้งานได้ ป้องกันได้นั่นเอง เอาละครับ และนี่ก็คือหูฟังที่อยู่ในราคาหลักร้อยจากทาง One More รุ่น คิว ยี่สิบ นะครับ หูฟัง True Wireless ที่มีระบบ ANC มาให้นะครับ เรียกได้ว่าในราคาหลักร้อยเนี่ย แบงค์พันมีทอน ให้ระบบ ANC มาให้ใช้งานเนี่ยก็คุ้มแล้วครับยังไม่ต้องมองถึงพวกโหมดเกมหรือว่าฟังก์ชันอื่นๆที่เขามาให้เนี่ยใช้ฟังเพลงตัดเสียงรบกวนตอนนั่งรถนั่งเครื่องบินก็โอเคมากๆแล้วครับ ตัวคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ครับ ฟังได้ไม่เสียอารมณ์ การดีไซน์กับวัสดุเนี่ยสมราคาครับ ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยผมก็ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ มีช่องทาง Official ของทาง One More ด้วย ตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย กดไปดูกันได้ครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ